สวัสดีนักเรียนม สามทับหก ที่น่ารักของครูกล้วยทุกคนนะคะ วันนี้ครูกล้วยก็ไม่ได้นัดประชุมอะไรมากมายนะคะ ก็สำหรับคนที่เข้ามาทีหลังนะคะ ให้มาตามงานดังนี้ค่ะ ครูกล้วยไม่ได้สั่งงานเพิ่ม แต่ให้เติมงานเก่าให้เต็มให้ perfect ให้สมบูรณ์แบบนะคะ เริ่มกันที่งานชิ้นที่หนึ่งนะคะ เกียรติบัตร ให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบความรู้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เพื่อให้ได้รับเกียรติบัตรตามลิงก์ที่ครูกล้วยแนะนำไป หรือถ้านักเรียนไม่สามารถทำในลิงก์นี้ได้นะคะทำแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ผ่านอีก ให้นักเรียนไปหาลิงก์จากหน่วยงานอื่นๆที่มีเกียรติบัตรหลังจากที่เราทำแบบทดสอบความรู้นะคะ ได้เกียรติบัตรแล้วก็นำมาโพสต์ใต้ล่างนี้นะคะ อย่าลืมใส่ชื่อและเกียรติบัตรมาพร้อมกัน ไม่แยกชื่อกับเกียรติบัตรคนละเม้นนะคะ รวมกันมาเลยชื่อกับเกียรติบัตรให้อยู่ในเม้นเดียวกันนะคะ ไปกันต่อค่ะ ชิ้นงานที่สอง ชิ้นงานที่สองนะคะ ครูกล้วยให้นักเรียนไปตอบคำถามเกี่ยวกับโรคโควิด ว่าสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นหลังการระบาดของโควิดเนี่ยมีอะไรบ้าง ให้ตอบมาคนละสามข้อ วิธีทำก็คลิกไปที่ลิงก์นะคะที่ครูให้ แล้วก็ไปตอบคำถามว่าสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างมาสามข้อ นักเรียนจะเห็นตัวอย่างของเพื่อนมากมายเลย แล้วก็แนบรูปสถานการณ์ภาพที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิดนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะอ้ออย่าลืมค่ะ ที่บอกว่าไม่ได้สั่งงานเพิ่มแต่ให้มาเติมนั่นหมายถึงว่าเมื่อนักเรียนเข้าไปทำในกระดานออนไลน์ Padlet เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ capture ฟังอีกครั้ง capture นะคะ ส่วนที่ตัวเองทำมาส่งนะคะ เหมือนกับนนทกร ชลกร สุภชัยอะค่ะนะ ชื่อกับรูปมาด้วยกันไม่แยกคนละเม้นนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เด็กเรียนชอบอะไรไวๆนะคะ ชิ้นที่สามครูก็ให้นักเรียนนะคะ วางแผนอนาคต การเรียน การทำงานนะคะ หรือเรื่องส่วนตัวอะไรของนักเรียนก็ได้ค่ะ วางแผนนะคะ มาคนละสามข้อด้วยกันนะคะ ก็เข้าไปที่ padlet padlet dot com อีกเหมือนกันนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะเอ่อวางแผนการใช้ชีวิตการเรียนการทำงานนะคะ ให้นักเรียนแนบรูปของตัวเองที่เป็นปัจจุบันมาด้วยครูกล้วยอยากเห็นเก็บไว้เวลาเก็บไว้ดูเวลาคิดถึงนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ แคปตรงส่วนที่ตัวเองทำและนำมาโพสต์ใต้ล่างนี้ ชื่อกับรูปมาพร้อมกันนะจ๊ะ และงานชิ้นสุดท้ายงานชิ้นที่สี่ ให้นักเรียนนะคะเข้าไปหาความรู้นะคะ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับโควิดแล้วนำมาแชร์ให้เพื่อนนะคะได้เรียนรู้ได้อ่านนะคะได้มีความรู้ไปพร้อมๆกับเราชื่อว่า ชื่อเรื่องในคาบนี้ก็คืออยู่บ้านสกัดโควิดตามติดสถานการณ์นะคะ ให้นักเรียนนะคะไปหา สาระความรู้ที่เกี่ยวกับโควิดไม่ว่าจะเป็นการป้องกันตัวเองจากโควิดวัคซีนที่จะเข้ามานะคะสิ่งหนึ่งที่ครูกล้วยไม่ต้องการเลยก็คือการนำเสนอเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยถ้าเราทำวันนี้และพรุ่งนี้เรามาอ่านมันเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นปัจจุบันถ้าเป็นความรู้ที่เป็นปัจจุบันนักเรียนดูตัวอย่างของเพื่อนได้เลยค่ะว่าคนไหนนะคะทำถูกเช่นวัฒนานนทวัฒน์เนี่ยทำถูกต้องเลยนะคะอย่าลืมแคป แล้วนำ มาใส่ใต้โพสต์ด้วยนะคะแบบนี้ค่ะถูกต้องเลยนะคะ วันนี้นักเรียนหญิงไม่เข้าชั้นเรียนเลยเสียใจจังเลยนะคะไม่ได้เจอกันนะคะแต่ก็เข้าใจว่า บางทีเราอาจจะมีภารกิจนะคะก็ไม่เป็นไรครูกล้วยจะให้คะแนนในส่วนชิ้นงานและคะแนนรายงานตัวอย่างวันนี้นะคะเดี๋ยวถ้านักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วจะให้ไปตอบคำถามสามข้อนะคะอ้อลืมบอกว่าโรงเรียนมีแนวโน้มว่าจะเปิด เรียนในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามให้นักเรียนติดตามสถานการณ์รอฟังประกาศจากเพจโรงเรียนต่อไปเพราะว่าจังหวัดของเรานั้นไม่เหมือนกับจังหวัดอื่นๆเนื่องจากจังหวัดของเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะค่ะก็ให้นักเรียนนะคะตอบคำถามจะมีคำถามด้วยกันสามข้อใครตอบเร็วตอบถูกครูกล้วยมีรางวัลให้ค่ะเดี๋ยวจะโพสต์คลิปนี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนมาตอบคำถามกันสำหรับวันนี้ขอบคุณขอบใจที่นักเรียนฟังครูจนจบคลิปนี้นะคะคิดถึงนักเรียนทุกคนค่ะและหวังว่าโควิดจะจากพวกเราไปอย่างเร็วที่สุดเราจะได้กลับมาเจอกันใหม่แบบ New Normal นะคะคิดถึงนักเรียนค่ะสวัสดีค่ะ